สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In Wonderland Comment Channel ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 1,000 Subscriber และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้แอดมีคอมเมนต์และเรื่องราวของนาตาลีและคาน คู่รักจากอเมริกาและสเปนที่รักการเดินทางเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งคู่นะคะได้พาพ่อและแม่ของพวกเขาไปเที่ยวที่อยุธยา สถานที่ที่เป็นมรดกของยูเนสโก และเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย โดยพวกเขาเริ่มต้นท่องเที่ยวที่วัดโลกยสุธาที่มีพระพุทธไสยาสน์ชื่อดัง จากนั้นก็ไปยังวัดมหาธาตุที่มีเศียรพระพุทธรูปที่โด่งดังอยู่ตรงต้นไม้ และตามมาด้วยวัดชัยวัฒนาราม ปิดท้ายด้วยวัดใหญ่ชัยมงคลก่อนมุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพ ซึ่งนาตาลีและคานะคะ รวมไปถึงพ่อแม่ของพวกเขาทั้งสองคน ก็มีความรู้สึกตื่นเต้น และประทับใจกับการท่องเที่ยวที่อยุธยาในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ส่วนความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ สร้างกรุงเทพให้เป็นเสมือนกระจกเงาของอยุธยา พระบรมมหาราชวังในกรุงเทพตั้งอยู่บนเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นในกรุงศรีอยุธยา อิฐจำนวนมากถูกเคลื่อนย้ายจากอยุธยาเพื่อสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ ดังนั้นคุณสามารถพูดได้ว่าจิตวิญญาณของอยุธยาอยู่ในกรุงเทพ อยุธยาถูกน้ำท่วมเนื่องจากพื้นที่เหล่านี้เป็นแอ่งน้ำที่กักเก็บน้ำจากทางเหนือไว้ป้องกันเมืองตอนล่าง พวกคุณทำให้เรารู้ว่าเราพลาดวัดที่น่าทึ่งไปกี่แห่ง เมื่อเราอยู่ที่นั่น ครั้งต่อไปต้องไม่พลาดแน่ ปฏิกิริยาของแม่หลังจากที่เธอเห็นซากปรักหักพังนั้นน่ารักมาก ช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมและสวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยมา รักเมืองไทย อยุธยาเมืองหลวงเก่าของสยาม พระบรมมหาราชวังจำลองเป็นส่วนหนึ่งของพระมหาราชวังในอยุธยา และวัดโพยังเป็นแบบจำลองของวัดพระไสยาสน์ที่นี่ จากความทรงจำของผู้คนที่ตีกรุงศรีอยุธยาแตก แล้วมาสร้างเมืองใหม่โดยใช้อิฐจากอยุธยามาสร้าง อยุธยาน่าเที่ยวมาก อยุธยาเป็นวังเก่า การสถาปนาอาณาจักรใหม่ รัตนโกสินทร์ มันคือการจำลองผังเมืองและสร้างสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่นเดียวกับในอยุธยา หนึ่งในสถานที่ในอยุธยาที่คุณพลาดไม่ได้คือ วัดชัยวัฒนาราม ตั้งอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ สถานที่แห่งนี้ยิ่งใหญ่และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว หากไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี นอกจากแม่น้ำแควที่โด่งดังแล้ว อำเภอสังขบุรีก็เป็นที่เที่ยวที่น่าสนใจ ตั้งอยู่ที่ชายแดนพม่าทางทิศตะวันตกของประเทศไทย ฉันจองทัวร์นาทีสุดท้ายไปอยุธยา มีคนบอกว่าอิฐจำนวนมากถูกนำไปจากที่นั่น เพื่อไปสร้างวังหรือวัดในกรุงเทพ เพราะสมัยนั้นยากเกินกว่าจะทำอิฐได้มากมาย พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ว เป็นการจำลองความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา แต่เป็นเพียงความคล้ายคลึงอย่างใกล้ชิด ที่จริงอยุธยาสวยกว่าเยอะ แดดเมืองไทยแรงมาก อุทยานประวัติศาสตร์เหล่านี้ถูกทำลายโดยกลุ่มคนมากมายหลายปีแล้วปีเล่า จนกระทั่งรัฐบาลมาเสนอเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ จึงได้รับการสงวนไว้อย่างถูกต้อง และได้รับการบูรณะ อยุธยาเป็นตัวเลือกที่ดีมาก คนหลายล้านคนจากทั่วโลกมาเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์อยุธยา หลุมลึกกลางเจดีย์ไม่ใช่บ่อน้ำขอพร แต่เคยเป็นห้องลับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รวมทั้งสมบัติมีค่าอื่นๆ เช่น พระพุทธรูป ซึ่งมักทำด้วยทองคำ และถูกขโมยไปตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตก อยุธยากลายเป็นซากปรักหักพัง ไม่เพียงเพราะพม่าเผาเมือง แต่ยังเป็นเพราะไทยกลับไปเอาอิฐบางส่วนที่นั่น เนื่องจากความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างเมืองหลวงใหม่ เศียรพระพุทธรูปขาด เพราะคนไทยจะพอก บนองค์พระที่ทำด้วยทองคำแท้ ประเทศที่เข้ามารุกรานจึงเอาทองคำส่วนนี้ไปด้วย อิฐจำนวนมากจากอยุธยาถูกนำมาสร้างกำแพงพระนครใหม่2แห่ง คือเมืองธนบุรีและพระนคร เพื่อป้องกันทัพพม่าในศึกต่อไป สมัยอยุธยาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยทองคำ ในเศียรพระพุทธรูป คนไทยจะใส่ทองลงไป ซึ่งทัพเมียนมาเข้าโจมตีและปล้นทองคำโดยตัดเศียรพระพุทธรูป ฉันรู้สึกชอบเมืองโบราณของไทยมาก ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังเปรียบเสมือนอยุธยาจำลอง อยุธยาเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย พระพุทธรูปบนต้นไม้มีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยว ภาพเศียรพระใต้ต้นโพยูเนสโกเคยใช้เป็นโปสเตอร์ เพื่อส่งเสริมการจัดประชุมขององค์กร เพื่อกำหนดแหล่งมรดกโลกใหม่ หลังกรุงศรีอยุธยาแตก กรุงเทพเป็นเมืองที่ตั้งใจจะสร้างเลียนแบบกรุงศรีอยุธยา คนขับแท็กซี่เป็นคนดีมาก เขาพาคุณไปรอบๆอยุธยา เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ที่เมืองหลวงเก่าของประเทศไทย คุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าคุณจองรถแท็กซี่จากที่ไหน ฉันอยากที่จะไปเที่ยวอยุธยาบ้าง มีความจริงอย่างหนึ่งว่า ทำไมวัดในอยุธยาจึงดูเรียบๆ นั่นเป็นเพราะหลังจากย้ายเมืองหลวงมากรุงเทพ อิฐจากวัดเก่าถูกนำมาใช้เพื่อสร้างเมืองหลวงใหม่ในกรุงเทพ นี่คือความจริงเจ็บปวดและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ซากปรักหักพังอย่างที่คุณเห็น เคยเป็นเมืองที่สวยงามมากในเอเชีย มันเป็นผลจากสงครามเมื่อ 255 ปีที่แล้ว เพื่อเตือนใจคนไทยยุคใหม่ เมืองอยุธยาได้รับความเสียหายมาก ยากที่จะสร้างใหม่ได้ เราจึงย้ายเมืองหลวงมาที่กรุงเทพ เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านเล็กๆ บางส่วนของการสร้างเราใช้อิฐจากซากปรักหักพังของกรุงศรีอยุธยา ที่ขนส่งทางเรือจนกลายเป็นเมืองที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกอย่างที่คุณเห็น ร้านอาหารริมแม่น้ำสวยและอร่อยมาก มีโรงแรมอยู่ริมแม่น้ำสายหลัก กุ้งย่างแถวนี้เป็นที่นิยมและรสชาติดีเพราะใช้กุ้งป่า ของว่างที่พวกคุณกินได้รับแรงบันดาลใจมาจากขนมโปรตุเกสเมื่อ 200 ปีที่แล้วเมื่อโปรตุเกสเข้ามา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคอมเมนต์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ในส่วนของท้ายคลิป แอดได้นำภาพมาให้ทุกคนได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดทุกคลิปที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ